สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในตัวของแคมเปญที่เป็นตัวของอ่าคริปโตเคอเรนซีอีกแล้วนะครับ เป็นตัวของเหรียญเนาะที่ชื่อว่า เอ็น เอฟ พี นะครับ หรือเป็นตัว เอ็น เอฟ Prompt ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเหรียญใหม่ที่ถูก list ขึ้นมาจาก Launchpool Project ที่ สี่สิบเอ็ด ของ Binance นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบสอง นี้จะมีการเทรดแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่มีเหรียญอยู่จะลืมไปรับผลตอบแทนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาเปิดคร่าวๆให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่สามารถรับผลตอบแทนได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค ทุกคนผมอยู่ในตัวของเว็บของ Binance แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่บอกนะครับ เอ็น เอฟ Prompt หรือ เอ็น เอฟ พี นะครับ จะใช้เหรียญในการรับ staking เนี่ย คือจะมี บี เอ็น บี นะครับ เอฟ ดี ยู เอส ดี ที่เป็น stable coin นะครับ แล้วก็ ที ยู เอส ดี ก็คือเหรียญกลุ่มเดิมนี่แหละนะครับ เป็น B เป็น บี เอ็น บี แล้วก็เป็นกลุ่ม stable coin ทั้งหลายนะครับ ซึ่งตัวนี้เองนะครับ จะถูก list นะครับในการเทรดเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบสอง เวลา สิบ โมงเช้านะครับ ส่วนคู่เหรียญที่มีการเทรดจะมีตัวของคู่กับ Bitcoin นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ บี เอ็น บี เอฟ ดี ยู เอส ดี แล้วก็ ที ยู เอส ดี แล้วก็ ที อาร์ วาย นะครับ ก็คือมีประมาณสัก ห้าหก คู่เหรียญนี่แหละนะฮะในการเทรดก็หลักๆอย่างน้อยเขาสามารถเทรดกับคู่หลักได้เป็นกลุ่มแบบ Bitcoin พวกกับ ยู เอส ดี ที แล้วก็ บี เอ็น บี ก็คือแบบเป็นเหรียญ main อยู่แล้วนะครับ อ่ะต่อมานะครับตัวของ Fair Mode นะครับ Fair Mode เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวของโมเดลใหม่นะที่เปิดตัวในตัวของ Binance Launchpool นะครับออกแบบมาเพื่อปกป้องและเพิ่มผลประโยชน์ให้แก่ชุมชน ผู้ใช้รายย่อยของ Fair Mode จะจัดสรรโทเค็นให้กับชุมชนมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญภายใต้การควบคุมหมุนเวียนเริ่มแรกและโทเค็นของ Launchpool นะครับทั้งหมดจะถูกปล่อยออกมา ก่อนการจดทะเบียนนอกจากนี้อ่าบทนี้จะป้องกันไม่ให้อ่าการจัดสรรบางส่วนเข้าสู่หมุนเวียนอย่างถาวรด้วยเพื่อลดอัตราการเรียกว่า เงินเฟ้อและกันเขาเรียกหลักการว่าเงินเฟ้อนะก็ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ Fair Mode ผมผมก็ยังไม่รู้นะมันคืออะไรนะครับว่ามัน <laughs> ว่ามันดียังไงแล้วกันใครที่รู้ก็ยังไงฝากมาเม้นบอกกันหน่อยละกันนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นตัวของรายละเอียดของ เอ็น เอฟ พี Launchpool ตัวนี้นะครับก็คือชื่อโทเค็นว่า อ่า เอ็น เอฟ Prompt หรือตัว เอ็น เอฟ พี นะครับอุปทานทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้าน เอ็น เอฟ พี นะครับและซึ่งรางวัลที่เขาเอามาแจกเราตอนนี้ทุกคนคือ หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญนะครับเพื่อประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะฮะแล้วก็ตอนนี้เริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญก็คือประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้ตัวของเรียกว่าอ่า hard cap เนี่ยหรือว่าอัตราหนึ่งชั่วโมงในการที่จะจ่ายผลตอบแทนให้เราเนี่ยก็คืออย่าง บี เอ็น บี เนี่ยจ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ เอ็น เอฟ พี นะครับแล้วก็ส่วนตัวของ เอฟ ดี ยู เอส ดี นะครับแล้วก็ ที ยู เอส ดี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย ก็อย่างที่บอกทุกคนคือเขาจะแบ่งเป็นว่า บี เอ็น บี อ่ะครับได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะแล้วก็กลุ่มเหรียญอื่นได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือ ยี่สิบ นั่นแหละก็คืออย่างที่บอกว่าเขาเป็นเหรียญแบบ เป็นแพลตฟอร์มเขาเนอะเขาก็เอาเหรียญเขาให้เยอะสุดแหละเรื่องธรรมดานะครับ <laughs> เนี่ยเรื่องธรรมดาว่าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะแล้วก็บางคนถามว่าเหรียญนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับที่ผมพอจะหาข้อมูลให้ได้ทุกคนเนี่ยฮะมันเป็น เหรียญที่ใช้ในเอ่อโซเชียลในกลุ่มของ เอ็น เอฟ Prompt นี่แหละนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเว็บไซต์ของเขานะครับสักครู่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวของเว็บของทาง เอ็น เอฟ prompt dot ไอ โอ นะครับเป็นเรียกว่าเป็นเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วกันนะฮะในการที่ใช้ของตัว เอ ไอ กับ เอ็น เอฟ ที แล้วกันเป็นตัวในการเทรดในการซื้อขายกลุ่มเนี่ย เกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที ทั้งหลายนะครับก็คือเรียกว่าเราสร้างสรรค์ผลเรียกว่าผลงานออกมานะครับแล้วก็เอามาขายในตัวนี้เนาะก็มีคนซื้อกันขายด้วยกันเหรียญมีแบบกลุ่มแบบโปเกมอนอะไรเงี้ยก็จะมีแบบจริงๆภาพน่ารักนะภาพสวยน่ารักครับก็สามารถมาเทรดกันในซื้อกันในนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นตัวของแบบ เชื่อว่าน่าจะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ก็คงได้รับความนิยมประมาณหนึ่งนะผมเชื่อว่า Binance ก็น่าจะกรองอะไรนิดนึงแล้วแหละว่ามีเขาเรียกว่า community นี้มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะ โอเคทุกคนผมว่าวันนี้ก็คง คร่าวๆประมาณนี้ทุกคนนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับส่วนเอ้ยลืมบอกเลย เพื่อนส่วนตัวถ้าเกิดใครสนใจ staking ทำยังไงนะครับก็คือทุกคนก็ต้องมี user ของทาง Binance ก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาที่คำสั่งคำว่า more ตรงนี้นะครับแล้วมาที่คำว่า Launchpad Launchpool ตรงนี้นะครับมันก็จะลิงก์มาหน้านี้นะทุกคนก็คือจะเป็นโปรเจกต์ของ เอ็น เอฟ ที ที่กำลังแบบ farming อยู่ตอนนี้คือ farming แค่เจ็ดวันนะทุกคนวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบหกนี้นะครับคือจะหมดแล้วนะฮะเหรียญที่คู่อ่าเหรียญคู่ที่สามารถเทรดได้เนี่ย แล้วก็ตัวเหรียญที่สามารถฝากได้จะมีของ ที ยู เอส ดี นะครับ เอฟ ดี ยู เอส ดี นี่คือสามารถกด staking ได้เลยนะทุกคนนะแล้วก็มี บี เอ็น บี ในการ staking นะครับใครมีอะไรก็จับแล้วกันเนี่ยผมก็กำลัง staking บี เอ็น บี อยู่นะครับก็คือเรียกว่าก็รับผลตอบแทนไปแล้วกันนะทุกคนนะอ่ะก็วันนี้ก็คงคร่าวๆประมาณนี้ฮะหวังว่าจะได้รับประโยชน์กันละกันส่วนใครที่ยังไม่มี ไอ ดี ของ Binance ยังไงก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ผมได้นะครับก็คือได้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์ไปด้วยนะครับอ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็ข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะครับส่วนในผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กด sub ติดตามให้กับ MONEY MHEE ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลฟ์กับลงคลิปมันจะยังสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างทุกคนยังไงเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ